สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมสิมาเว้าเรื่อง การทำความสะอาดคอกกระต่ายเนาะครับ คือว่าผมสิกวาดคอกประมาณอาทิตย์หนึ่งกวาดเทื่อหนึ่งเนาะครับ หรือว่าอาทิตย์กว่าๆครับ แล้วแต่ว่ามื้อใดว่างหรือว่าบ่ว่างครับ กวาดแล้วผมก็สิเอา ขี้กระต่ายที่ได้นี่ครับ ไปเฮ็ดปุ๋ยครับ ไปเฮ็ดปุ๋ยหมักครับ คือขี้กระต่ายที่ผมได้นี่คือผมสิราดน้ำจุลินทรีย์เนาะครับ น้ำส้มควันไม้กับน้ำจุลินทรีย์สองตัวนี้ครับ สำหรับผู้ใดที่บ่ได้หมักเองก็สามารถซื้อได้ครับตามท้องตลาดทั่วไปครับ น้ำส้มควันไม้นี่ผมซื้อมาขวดละร้อยครับ แต่ว่าจุลินทรีย์จุลินทรีย์ตัวนี้นี่ เพิ่นญาติพี่น้องเพิ่นให้มาเนาะครับ เป็นน้ำหมักคือเราสิใช้น้ำหมักตัวใดก็ได้เนาะครับ ที่เราหมักเองก็ได้หรือว่าคันบ่ได้หมักเองก็ซื้อก็ได้ครับราดรถอาทิตย์ละเทื่อครับ ผมก็สิเอาคาดนี่ครับ กวาด พวกเศษ อาหารที่กระต่ายเรากินตกเนาะครับ แล้วก็ใช้ไม้กวาดกวาดเนาะครับใต้พื้นคอกเราพอเรากวาดแล้วมันก็สิเป็น ประมาณนี้ครับ สิเหลือแหน่บ่เหลือแหน่ครับ ผมก็สิใส่พอกวาดเรียบร้อยแล้ว ผมสิใส่ น้ำจุลินทรีย์เนาะครับ ราดรถ นี่ครับ ทำให้คอกกระต่ายเรานี่บ่มีกลิ่นเนาะครับ เพราะว่าคอกกระต่ายของผมนี่สิเป็น ข้างล่างนี่สิเป็นพื้นดินเนาะครับ ถ้าพื้นดินมันสิดีกว่าพื้นปูนคือทำความสะอาดง่ายแล้วก็ คืออาทิตย์หนึ่งทำความสะอาดเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะครับ แต่คันเป็นคอกปูน เราสิทำความสะอาดต้องทำความสะอาดทุกมื้อเนาะครับ เพราะว่าคอกดินนี่คือ มันสิมีการซับเหี่ยวเนาะครับซับกินเหี่ยวกินหยังครับ คือมันสิบ่เฉอะแฉะเนาะครับ มันก็สิให้เรารักษาความสะอาดง่ายกว่าที่เป็นพื้นปูนเนาะครับสำหรับผมคือ ผมว่าพื้นดินเราแล้วก็ หนึ่งคือมันประหยัดเนาะครับ ผมใช้พื้นที่ ในข้างเรือนนี่ครับเลี้ยง พอกวาดแล้วอย่าไปถิ่มเด้อครับ มีประโยชน์ครับผมเพราะว่าขี้กระต่ายนี่ คันเราราดจุลินทรีย์ทุกอาทิตย์นี่คือจุลินทรีย์ที่เราราดลดลงไปนี่มันสิไป ย่อย ย่อยขี้กระต่ายให้มันเป็นปุ๋ยไวขึ้นเนาะครับ คือหนึ่งดักกลิ่นแล้วก็จุลินทรีย์นี่สิไปย่อยปุ๋ยครับ ย่อยมูลกระต่ายให้เป็นปุ๋ยครับ เวลาเราไปใส่พืชคือ มันก็สิงามเนาะครับ พืชผักผลไม้ใส่ได้หมดทุกอย่าง แต่ว่าผมสิบ่ได้เอาไปใส่เลยครับ ผมสิเอาไปหมักก่อน ผมก็สิเอา ขี้กระต่ายนี่แหละครับ ไปกองไว้ กองรวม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 กันไว้หลายๆแล้วก็ใส่น้ำหมักสองตัวนี้แหละครับหด ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนมันสิเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับ คือพวกเฟืองพวกหยังนี่มันสิย่อยสลายเนาะครับ ทำให้มันเป็นปุ๋ยชั้นดีครับ เวลาเราไปใส่พืชผัก ของเรามันก็สิงามครับ เพราะฉะนั้นแล้ว พี่น้องที่เลี้ยงกระต่ายครับ กวาดขี้มันแล้วให้เอามาหมักซะก่อนจั่งค่อยเอาไปใส่คือมันสิงามเนาะครับ พวกผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับคือใส่ได้หมดเนาะครับ คันแม่นมันหลายๆก็ไปใส่ไร่ใส่นาได้เนาะครับ เวลาปลูกข้าว ปลูกหญ้าก็ใส่ได้เนาะครับ ขอให้แต่เราหมักก่อน คันบ่หมักก็คือหนึ่งแหละครับผมว่ามันมันกินพวกหญ้าเนาะ บางเทื่อหญ้าบางตัวมันสิมีพวกในหญ้าดอกหญ้าเนาะครับ มันก็สิเป็นเป็นเม็ดหญ้าอยู่ในนั้นเนาะ ก็ส่ำเราเอาหญ้าไปหว่านครับ คันแม่นเราไปใส่ผักใส่หญ้าใส่หยังเรา คันแม่นเราหมักก่อนคือหนึ่งมันสิบ่ร้อนครับ เพราะปุ๋ยนี่มันสิคันบ่ทันได้หมักมันสิร้อนเนาะครับ ทำให้พืชเราตาย คือรากพืชบ่สามารถที่สิดูดซึมไปใช้งานได้เลยเนาะครับ มันต้องหมักซะก่อน ผมก็แนะนำให้เอาไปหมักครับ ใส่จุลินทรีย์ครับ นี่ครับผมก็สิใส่เฉพาะจุลินทรีย์หมัก บัดนี้เวลาผมกวาดเรียบร้อยแล้วผมก็สิใส่ตัวนี้แหละครับอย่างละประมาณฝาหนึ่งครับหดประมาณสามบัวครับ หดเลยครับหดให้มันชุ่ม มันก็สิคือดับกลิ่นบ่มีกลิ่นเลยครับ บ่มีกลิ่นในคอกในกรงของเราก็มันสิสะอาดครับ มันสิย่อยสลาย เวลาเราปุ๋ยไปหมักมันก็สิเป็นไวขึ้นเนาะครับ ก็มีมาฝากพี่ฝากน้องประมาณส่ำนี้เนาะครับ เรื่องการกวาดคอกของผมว่าผมกวาดคอกประมาณใด เก็บปุ๋ยประมาณใด เอาขี้ไปเฮ็ดหยังประมาณนี้เนาะครับ ก็มีเรื่องมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังประมาณนี้ครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม